นี่ไงเด็กเขบวนเนี่ยวิ่งขึ้นไปขบวนเนี่ยมึงวิ่งไปสิทางนี้เหรอพี่หยันเออทางนี้ที่มึงวิ่งกันอยู่เนี่ยขึ้นไปเลยขบวนเขาปีนหนีขึ้นไปเขาปีนหนีขึ้นไปสัตว์เอ้ยเฮียเอ้ยขึ้นไม่ได้อีรเฮ้ยนี่โดนอยู่ทางนี้นะนี่นี่มีดุ้งอ่ะเฮ้ยไอตักกวางแล้วได้ไงไอปีนมาคอยนี่มันเฮ้ยตักกูมีโอ้ย คิดว่าเจอเยอะไหมเอ้าไม่แน่ใจแต่ซีโร่ตกมารวูมากนะขาวอํานวยด้วยพี่พี่คิดว่าบวกห้าไหมห้าบวกวะน่าจะห้าคนบวกนะไม่พี่ว่าถ้าเกิดไม่กี่คนซีโร่ได้ลงไปหัวแล้วล่ะห้าพันเป็นระพี่ถึงสิบคนปะถึงสิบคนไหมหรอถ้าถามว่าถึงสิบคนไหมไม่แน่ใจว่าที่แม่งเดาไม่ได้หรอว่าไงอ่าหมื่นหนึ่งพี่ว่าเกินห้าคนเอาเลยได้ปะโอ้พี่หมื่นหนึ่งเลยหรออ่าหมื่นหนึ่งได้ไหล่ะ มันเกินหคนที่ลจะถึงสิบคนไหมพี่ครับเี่ไม่ถึงสิบคนอ่ะไม่ถึงสิบคนอะมาดิอ่าโอเคมาดิได้ได้ได้ผรับให้ได้ไหนวะยังไงไหนึ่งสองสามนับก่อนไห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 มหนึ่งสองสามเมื่อกี้สามนะเห็นสามนะอันนี้คนนี้คนที่สามคนนี้คนที่สามสามคนสามคนเห็นสามแล้วไอ้เหี้ยไม่เกินนะครับอย่างนี้ไม่เกินนะฮะน้อง หมื่นหนึ่งนะอันนี้คก็หมื่นแล้วนะเจ้าดอกนี้พึ่งดีไอ้อะไรอ่ะเจอก้าดอกนี้แล้วอะไรอ่ะอะไรอ่ะน้องก็เดี๋ยวขึ้นไปหางบนไงอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนยังไงแท็กแท็กมาข้างหลังอ่ะบนไหนอ่ะพี่นี่ไงเนี่ยงขึ้นไปข้างบนเนี่ยหมุงขึ้นไปสิทางนี้เหรอพี่หยันเออทางนี้ที่มึหมุนกันอยู่เนี่ยขึ้นไปเลยข้างบนเขาปีนหนีก้นไปเขาปีนหนีก้นไปสัตว์เอ้ยเฮียเอ้ยขึ้นไม่ได้อีกเฮ้ยนี่โดนอยู่ทางนี้นะนี่นี่ โอ้ยยังไงอุ้ยโทษทีอะไรนี่แน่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 ตายยังอ่ะพิษแดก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 จอยลมหย่อนลมลบลาพี่ พิษแดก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 แดกเข้าไปในดวงใจตายตายสัตายเฮ้ย,ย,ย <c oughs> i, ไม่มีคนหลงมาแล้วนะชิปชิปขวาขวาขวามีคนโดดเราไปฝั่งฝั่งพวกเขาอ่ะดูเพื่อนหน่อยดิพี่ชุมพรเองไปเลย อจริงไอพอดเวอร์จัดไอพอดเวอร์จัดทีบตายเลยอ่ะมานนี้ซุปเปอร์หน่อยซุปเปอร์ไหนพี่ลองถอดถอดรองเท้าแตะใหม่ให้หน่อยดิพี่ได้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 ใครจะเอาศอกไปป้า อันนี้คือตกปแล้ะหรอมีสี่คนหรอมีสี่คนหรอีตมไม่ห้าคนมีข้างหน้าอีกมีข้างหน้าอีกพี่เช็คพี่มีเจ็ดแปดคนแล้วไอ้ไม่ได้แค่นี้ตัวนี้แค่นี้แค่นี้เนาะเทคอนเทคอนเทอนนับคนก่อนนับคนก่อนนับคอนดีนับคนเขาดีนับคนเขาด้วยนับคนเขาว่ากี่คนใช่ถึงที่เฮ้ยมึงลองไปช่วยเมียวหน่อยเมียวตกไปตายไม่เหรอเมียวไม่ตายป้าป้ารีตอมองหนึ่งนะป้าอย่าเพิ่งอย่าอย่ารีตรงนี้รีตรงนี้อย่ารีตรงนี้โจอย่ารีตรงนี้ขอยรวมเขอยรวมตรงนี้เขายรวมตรงนี้ เขาแรกก็มีสองคนนะคือเขาจะยอยเข้ามาอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอรถสี่คันเดียวเพื่อนเนี่ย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 เอรถสี่คันเดียวรถสีคันเดียวไม่มึงเปิดตัวเอาเอาเอาหศพนี้ทิ้งเข่าดิเ้คันเดียวสี่แปดเะพฮ้ยเอาันเปิตัวเอาศพนี้ทิ้งเข่าทิ้งเข่าทิ้งเขาไอเรื่องงทิ้งก็ได้มั้งเรืองทิ้งก็ได้เอาทิ้งเข่าเรืองอีกศพหนึงเรืองเอาไปด้วยม่มีามีศพเดียวนี่ตรงนี้ศพเรือ่งไเอาคันไปนี้ ไอพอลตีนไปทำอะไรมาอะไรทิ้งเขาทิ ahead, ้งเขาทิ May. May. Me. Me. My. My. ้งเข่าทิ้งเมืองบนน่ะให้เขาก็ใจกันหน่อยเออให้เขาก็ใจกันหมอหมอหมอครับมานี่ก่อนไปได้หมอขวัยเป็นคนกลางยหน้าเขาหน้าเขาอิดอ่ะแค่ต้องมีอีกอะดิม้วนขวาไปช่วยเมียกว่าไหมเมียที่สลบมีใครช่วยยังเมียสลบทั่เลยแล้วเมียสลบอยู่ไหนอ่ะเยอะเยอะพี่ไม่ได้กินอยู่เนี่ย ถึงนะนา was, ่าจะถึงพ right ี่เชื่อมึงน้องติดถีงถองถึ่มเลยอมถึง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 อึงถงถึงถนงถึงอึงถึงถิงถึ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 งถงถึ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 ัถึถึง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 ถังถถึงถึงถนงถึงถึเถึงถงถึงถึงเึงถึงถ้เถึงถึงเึงถึงงงถึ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 อถึงถงถึงงเึงถึงงถึงถึาถึงงถึงถึงง บ้านล่างน่าสนใจที่มากบ้านมองเห็นหมดเลยมองมุมเนี้ยหัวเหยียบพุ่มเจอไม่ได้สัตว์เจอใชเหรอเออแบบหลบในพุม่มอ่ะผ่านป่าอ๋อพี่โดนเ,เออพี่มีคนหา,าหหนเลยนะเหยียบไว้เจอมีคนนะเนี่ยไอ้เขาก็รวมเลยตรงนี้วะอ๋อจุดรวมเขาอ่ะมันจุดหลบมั้งอ๋อไม่จุดรวมหรอ เงอแต่ว่าออกตรงนี้อะไรเงี้ยเฮ้ยรถรถมารวมพี่ย้อนได้ตรงนี้จุดรวมเขาปะตกใจอยู่อะตอนพวกเรามาชีดิมีดุ้งอะเฮ้ยไอ้ตะกวงแล้ยังไงไอจาร์คอยตักูมีอ้ย บอกแล้วไงแม่งมีคนจริงด้วยสัตว์มีจริงมันมีคนจริงด้วยมีคนจริงด้วยหื้อหื้อไปไหนไปแล้วพี่ชายไปแล้วพี่ชายมันวิมันวิดิครับไปอย่าได้ยิงขามันบอกแล้วไอ้ผู้ชายต้องมีคนมึงเชื่อขึสิลุนพี่ชายพี่ีแบบโคตรเก่งหลบดิงเลยนะหลบเงียบเลยนะมึงหลบเงียบเลยนะมึงหลบเงียบเลยนะมึงหื้อหนีแน่ตายอ ตายไม่ตาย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 อเตกไปิ่งด้สิรตงานได้ๆโอ้ยเฮียกอกตอซ่พเต็มแล้วมึงโดนของผมหรือเปล่าพี่ใช่เหรอมันขึ้นเองไม่ใช่ของเขาของเขาเนี่ยเนี่ยกอซ่อมดอนะพี่ไอดรไปเหรอใช่พี่โอเอดีสามอันด้วยนะสาส์แสบมากนี่จะสามพี่ขอยอดีด้วยแบบเกลี้ยงเลยเอดีใช่ไหมอ่าไหนไหนนพ่เขระสมอยู่นะพี่ว่ามีอีกจะมีดหาดี เยอะจริงมันเยอะจริงพี่อะไรอีกอะไรอีกอะไรอีกโทรศัพท์ด้วยพี่มีโทรศัพท์ปะมีโทรศัพท์ปะมีมีเอาโทรศัพท์ได้ไหมครับพี่เฮ้ยแต่เพื่อนนะโทรศัพท์เหมือนไม่มีว่ะโทรศัพท์อย่ามอวที่พี่ซันขึ้นมาเลยไม่มีไม่มีครับโทรศัพท์ไม่มีซันมาเอาที่พี่โทรศัพท์นี้เอ้ยพี่มีคอเนี่ยฟุ่มเฟือยเลยเห็นปะร้องเหยียบตาผู้บล้องเลยฮัลโหลใบเข็ม มีที่ผมสมหนึ่งพี่ให้ให้ไปที่ไหนพี่กระจายทิ้งกระจายทิ้งให้เขากระจายกันจะทิ้งซ้ายเมืองขวาเมืองอะไรกระจายให้หมดเลยให้เขากระจายกันไปอยู่โคโลซีโคโลทางเลยจะ <c oughs> นั่งร้องเหมือนที่เราลองกันบอกมันบอกแล้ววีแน่ไอ้เหี้ย, <c oughs> อย,ยรอว่ายแฟ <c oughs> ร์ไวไวสุดลงพ,พ,พวกนี้ได้ไหมสุดลงพ่งนี้เออพรุ่งนี้ขอพรุ่งนี้ว่สุดแล้วยิง่งดี <c oughs> แฟกเพราะว่ายอมเสียเงินในประเทศได้ไม่เสียงเลยแต่แค่ว่าต้องขอไว้หน่อยเพราะว่าสปอนเซอร์เขาเร่งมั้งไงแบงนะ ไม่มีปัญหาเอาที่มันต <ss> ้องจ่ายอ่ะเท่าไหร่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 คุยก่อนอะไรแพงนะเจยเท่าไหรแต่ห้าล้านอ่ะโอ้โหยิ่งขรวยเลยมั้งเอาเรื่องจริงอ่ะโคตรรีดไถเลยบ้าหรือเปล่าเนี่ยห้าล้านโอ้โหเก็บกาดเกินเลยมั้งเขาบอกมันเกินไม่ได้มันก็เกินไปแปดห้าล้านมันก็เกินไปคุณเลิกคุยเหลือเกินไปอย่างเงี้ยเขาบอกไม่เที่ยงม่นชอบใช่ไหมโอ้โหกาดเกินเลยเออบอกดีห้าแสนล้านหนึ่งที่ห้าล้านบ้าหรือเปล่าไม่หมาตัวละ ัวละลงทีสามสีไม่ใช่หรอสองสีลงสามสีได้เลยหรอสองสีพอแล้วมั้งลงสามสีไม่ได้มั้งคนอื่นสองสีเองใช่ลงสามสีได้คืออะไรนะลงสามสีได้ได้หรอเออเพราะตัวไม่ซ้ำเนี่ยอ่าถ้าลงสามสีได้ก็ลงสามสีแต่เห็นคลิปว่าเบื่อเดี๋ยวแก๊งอื่นก็ลงแค่สองสีไม่อยากลงสามสีมีปัญหาไงอ่าไม่ได้ไม่ได้ห้ามเรื่องเรื่องสีนะแต่ว่าก็ก็ใช่หรอแปลกถึงห้ามห่ะลงสามสีได้หรอ อ่ะฮะถ้าไม่ห้ามเอาเอาสามสีเลยถ้าไม่ห้ามเอาสามสีเลยไม่เคยห้ามนะเพราะว่าโอเวอร์มันก็ไม่ได้บอกว่าให้ลงไม่ได้ห้ามได้เหรอวะแล้วคุ้นเหมือนตอนนั้นโลาในเมืองคุยกันแล้วไม่ใช่หรอว่าให้แก๊งลงละคนละสองสีนานแล้วหนียิ้มเรื่องเนี้ยนานแล้วเดี๋ยวไปว่ากันแล้วกันอ่าโอเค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 แต่อะไรขขาวกับแดงนะแฟ็กขาวกับแดงครับผมแล้วดำเอาบอกไหมถ้าหรือว่าลงได้สามสีเก้าสามสีถ้ลงมาได้แค่สองสีก็เอาขาวกับแดงโอเคครับขอบคุณครับ สามสีเลยเามาแล้วมาแล้วเที่มมาแล้วเสื้อสูทเขาลงให้พวกนี้นะสามสีแต่ว่าถ้าลงได้สามสีก็สามสีเลยแต่น่าจะประมาณห้าล้านแหละมัง้งที่ที่มันบอกเขาถูกต้องแล้วอืมมันตัวละล้านอะนี่ไม่มีแล้ว มีมาเอาไอ้ครบเจ็ดสีเลยละถ้าเกิดเจ็ดสีมันเป็น power ranger ไงก็ดูไม่เอาสามสีพอแล้วเฮีย้าเจ็ดสีมันจะกลายเป็น power ranger ไงไมเไมวเมวเมามันเหมือนพวกขบวนการแปลงร่างไงก็ไม่รู้เอาแค่นี้พอละเฮ้ okay, นะไม่เอามันจะกลายเป็น power ranger ไปเลยนะไม่เอาเพื่อนเสื้อยืดเดี๋ยวรอก่อนให้เขาออกแบบให้ครับเดี๋ยวเขาออกแบบให้รอก่อน ค่อยๆเฉียอย่างเขาเพิ่งทำสูตรเ็จเองแยกบ้านเลยเลยพี่สามสีอ่ะคนดูจะเอาเลยไม่ไหวหรอกจริงเราอะ่ะไม่ไหวหรอกบ้านมีเจ็ดหลังเีงนะเว้ยบ้านมีเจ็ดหลังแก๊งมีกี่แก๊งเขาดูอย่าลืมเรากระจายไปผมบอกให้สุดท้ายเราจะไม่ได้สักหลังผมบอกให้ถ้าเรากระจายเอาสามหลังอ่ะสุดท้ายเราจะไม่ได้สักหลังก็คนเรากระจายไปหมดสุดท้ายจะโดนเขามาันลุมตีที่บ้านหลักเนี้ยเรียบร้อยเหงาจ้างคนนี้ะ่ะ เนี่ยเนี่ยนี่ครับจ้างคันนี้แ่ะครับครับครับไอเลี้ยงบอกเขาดีๆเขาไม่รู้เพิ่งเจอที่ขอมหน่อยมาไงเมื่อกี้แลนนี้ไม่ทำพี่อะไรกูแบบได้ไงวะใครเป็นคนขึ้นไปอ่ะไอซีโร่กับไอซันเจอแต่เห็นว่าตอนแรกไอซันโดนตีโดนป้นไปแล้วก็ไปเจอไอซีโร่ไปที่ส่งชีวิตมาเจอมาห้าคนหกคนมั้งหกคนมีพวกนอนในพุ่มอีกคนนึงเพราะว่านั่นที่รวมคนหรือเปล่าอาจจะเป็นไม่ได้เพราะว่ามีคนแอบหลบนอนในพุ่มด้วยขับรถเหยียบแล้วเจอ ผ er> oh, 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 sure. well, um um> um ู้หญิงคนนั้นว่าโดนรถเหยียบตายไว้บนเรยตกอยู่ข้างหลังอ๋อเป็นคนเรื่องอ๋อแบบในบ้านบางบ้านเจ็บบ้านสนุกอ๋อผมไาะว่าผมเข้าใจเป็นบ้านแก๊งรวยหมดแล้วโทษที่ไม่ขอโทษไว้ในช่วงนี้ปัญหาชีวิตเยอะว่ะทษทีแม่งรวยหมดแล้วทอ่สสมองทางหมดแล้วตอนนี้อีหลายเรื่องจัดปวดหัวหมดแล้วเนียสมองไม่ไฟหมดแล้วเอายังไงกันดีตรงนี้ปัญหาชีวิตเยอะว่ะรวยหมดแล้วกู งั้นร้านมีคนงัดอยู่เหรอตอนเนี้ยอยู่แล้วงานร้านเอ็นเทียร์งัดอยู่แล้วตอนเนี้ยนี่อ่อนซ้อมแล้วเหรอน่าจะได้เงินเอ็นทียร์รัดเอ็นเทียร์รอได้นะงั้นร้านอ่ะใครมาใครจีบแล้วก็วอร์มอัพเราอ่ะอ้าวอันนี้พี่อันนี้ย้อนย้อนด้วยครับแล้วแต่ไดโมดกระเป๋าหกแปดหกครับขอบคครับ เขาไม่เอาเหรอกว่เอ็นดีแต่นะว่าไงนะกอใจเหรอวะโอ้เขาไม่ไหวเขาหย่อมแล้วเขาน่าจะแบบใช้ขอไม่กับเฟดเดรมังเฮียเอ้ใครได้ไปเรเลเเพื่อนหน่อยดิขายเงินแดง6ล้านไปด้วยกันเนี่ยงั้นก็ไปด้กันหมดเลยพี่ตัอง6ล้านไปเดยไปดิขายเงินแดงหล้านไปไปไรเขารอดเขารอดเารดเรเลนันเรเล เลเวลเก่านะเลเวลเก่านะเลเบลเก่านะเออใครซื้อเงินแดงครับครับผมครับไหนครับซื้อเท่าไหร่เอ่ยอ่าของผมห้าเอ็มครับห้าล้านนะครับเออทั้งหมดเจ็ดล้านห้าครับครับนะครับกลับไปได้เลยครับ 9ก้าสองหกครับเก้าสองหกครับอ๋อโชคทีนี่คนดีที่พิปมาหาผมใช่ไหมใช่ครับใช่ครับโอเคครับเก้าสองหกครับเจ็ดล้านห้าครับเดี๋ยวยีลอผมแป๊บนึงได้ไหมพอดีมีคนมาซื้อทีเดียวผมจะเอาเงินทีเดียวไปกิีบทีเดียวเลยได้ไหมรีบไหมครับ ไม่รีบคร okay, okay, ับโอเคโอเคงั้นรอสักครู่นะครับเพราะว่าเอาผมไปด้วยครับผมกลัว <laughs> โดนแทงอ๋อได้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 ไม่เรากดเกินไปเราไม่กดเกินเราไม่ใช่หรอไม่มีใครแทรงหรอบ้างที่เลเวลไงต,ตอนเราอ๋อไ,<ม>ไม่มีรหรอกต้องห่วงต้องห่วงแก๊งผมอยู่กันเต็มเลยออ๋โอเคครับปลอดภัยครับปลอดภัยปลอดภัยเฉยไม่อยู่ผมจะรับตั้งแต่1.3แล้วอ่า เออโทษทีไปหนึ่งจุดห้าแล้วอ่ะเท่าไหร่เนี่ยรอคนเอาเงินค่ากันแดงมาจ่ายเนี่ยพอดีคนนี้เขาซื้อละห้าเอ็มอ๋อ6กเอ็มเจ็ดแปดเก้าสวัสดีครับอยู่กีงไหนครับเนี่ย ครับแกงคอรเรนซีครับแกงอะไรนะคอรเรนซีครับคอรเรนซีอ๋อที่เพิ่งมาใหม่นี่ใช่ครับใช่ครับซือห้าเอ็มไอครับอันนี้ผมต้องทำอะไรเหรอถึงถือกางเตงครับเออเอาทำอะไรอ่ะไปตีเหรียญครับแกงขอโอ้โหนานเนยังครับนี่ไงแกงนี้ไงนานยังน่าจะสองอาทิตย์ได้มั้งครับเออเท้านี่แกงนี้เขาเพิ่งมาครับเขาเพิ่งมาเพิ่งมาครับเพิ่งมาเมื่อวานพี่เพิ่งเจอหัวแกงเออพี่เพิ่งเจอหัวแกงเขาไปแล้ว ที่ตอนนี้ไปขอยืนอยู่ตรงธนาคารนะครับเมาเงนแดงอ๋อครับมามาเลยครับครเท่ไหร่ครับร้านหนึ่งใช่ไหมใช่ไม่ีคนร้านห้าครับประมาณสี่สิบบาทสามสิบเก้าสองหกครับสุดยอดสสู้ของจริงวะคนนี้กนนี้คือต้องซื้อเพราะของจริงวะใช้ได้วะทำไมครับเยอยากรีบชำระหนี้อะครับอ๋อนี่กับสภผ้าเหรอหรือแล้วใช่ครับใช่ครับนี่เอาเสภอ้าโอเคคนนี้ร้านหนึ่งคนนี้ห้าร้านหกล้านแล้ว มาครับไปเดี๋ยวไปเรเวลก่นไปนะครับไปหนึ่งห้าล้านกับหนึ่งล้านหนึ่งล้านกดูรถเขาดิไอ้เฮียดี่คนมีกันหาล้านล้พี่เอาเงินได้ของไปขายด้วยดิได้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 มีเท่าไหร่อ Mình ở nãy vì sao anh chị lắm à đại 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 rồi, đội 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 อ่ะครับมาะเรียกเลยครับแลนนี้โซนี่เอ่อกระเป๋าครับของผมสี่สามสิบครับเอาเงินใส่ตู้ไว้นะครับเจ้าเวลาจะไปจ่ายสภาไปกดไปกดที่นู่นเลานะผมหกศูนย์หกหกศูนย์หกครับตัวมันเยอะนะเป็นเวลาจะไปไปสภาหรืออะไรต้องใช้ครับไปกดไปใช้ตู้ที่นู่นเลานะใช่เลยเด็กครับขอบคุณมากครับครับผมไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับผมมากครับที่มาสนุนครับ เบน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 ชี้เองพี่เองพี right ่เองฉันกำไรฉันกำไรอ่ะเอาไปก่อนนะเพื่อนเอาไปก่อนอะไรตอนนี้ว่าไงคนล้มไม่ได้ซ้ำตลอดเลยกู926เฮียเรือกูโดนหันด้วยเรือเลย926 926เก็บไว้ในใจพี่เก็บไว้ในใจอ๋อเคยอยู่ที่อันนึงใช่ไหมเก็บไว้ในใจอย่าหยับเรือ อ้าเจสิบเหรียญไม่ต้องรับแล้วเน่ยไมีซีหนึ่งมีซีย่ิบสามตัวมีหนึตัว B ีตีละสิบตัวเอบีไม่เหลือเยอะสักกูกับมาขายได้หรอคิดได้หรอเริจะไปขี้ย่อแล้วคี้สี่อนเคี่ย เพนหมื่นหกตว์เลยตัดวงจรกวยจอนเยียของแน่นๆเลยเนี่ยวาเฮียของยังไม่ต้องทำอะไรเลยยาวๆเลยครับอันนี้เขาทำอะไรกันเนี่ยี่เกี่ขี้อะอรมาขายกัเงินแดงพี่เจนกระเป๋าเละไรครับพี่เอ่อกระเป๋า926ครับเข็ม ก้าสองหกเข็มไอเข็มมึงจกไปเจอเอดีปะตัวมันอ่ะไม่เจอเจอแต่มันไม่เอาเอดีมาเล่นเลยหรอกอ่ะโทรศัพท์ยังไม่มีเลยเรียกอะไรมึงอ่ะสองเก้าเจ็ดเืี๋ยวแหนึงมงมีอยู่แล้วไม่ถึงกูเลยหกร้อยมันมีสองพันสองพันองพันสองพนี่แหละมีไม่ถึงมันมีไม่เกินสองพันอ่ะมันสองพันสองก็ไม่เกินเนี่ยเออนั่นแหละร้อยสี่สิบปีไปสามพัน เอ้ไอ้ไอ mm ้ไอ้ดูด nah ิดูดิดูดิดูดิของพี่แค nice ่รีวิวม so ันช่วงนี้มันรับของเยอะว่าหลายอย่างกว่าห้าหมื่นไม่ไขายเสียเหมือนเพื่อนของร้านวุ้ยใครขาได้เยอะดีกว่าได้เยอะดีกว่าเลนทองมันหายากเลยพี่บินไอจอนอาเคกูเห็นไอ้นี่มาเลยไอรอนกูไปไหนเนี่ยอันนี้ไปจอน จอนไอ้ชี่อนี่ก็ล็อกไวเลยจอร์นจอร์นอยู่ไหนวะอเคเลแก๊งเลยจอนอยู่ไหนวะเฮ้ยไอแก๊งอาเคอะไรที่มันบอกเอาเงินแดงกูทักไว้เป็นตอบเลยวะแต่ท่านี่พี่จอนไม่อยู่มั้งยังว่าไม่อยู่แค่มาจ่ะโอเคโอเคโอเคมึงบอกเขาไปแล้วครับกูมาแล้วเออกูกูยังเต็มไอ้ทักทักบอกเขาแล้วว่าโอเคเพื่อนโจแล้วโจมาแพร่ตอนเอาจริงตีกันร้านหลอกก็ได้นะว่าแม่งก็ไม่ได้มีผลที่เยอะมากอะดูแล้วอะตีกันร้านหลอกเลยได้ไหเลยพี่ ไปขับดูร้านนะทางนั้นนะพี่เออบอกว่าร้านรอก็ได้ปะบอมงานลาแล้วพี่รถเดี๋ยวรอดูเอ็มดีคบแก๊งก่อนถ้าวันนี้มันไม่พกของกูใช่เป็กุ้งอุ้มแล้วเออคบแก๊งถ้าเกิดเขาคบแก๊งแล้วเขาไม่พกของอีกแล้วอุ้มเลย i don't believe in destiny i just do what's best for me don't listen to my enemies they're just full of jealousy this legacy you gon' see what's left of me you gon' see success in me you ain't seen the rest i just wanna be the best at what i know